สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะ วันนี้นะคะเราจะมาดูพลังงานของชาวธาตุดินนะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ action ของเขาที่มีต่อคุณวันนี้ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้วันเวลาไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆหมอแจนจะเปิดไพ่5ใบนะคะ ให้ชาวธาตุดินแล้วก็จะเปิดไพ่ข้อความให้ด้วย หมออ่านตามหน้าไพ่นะเพราะเราจะดู action ของเขา นะคะพลังงานนี้นะหมอจะไม่ได้ถามนะว่าคือคนเนี้ยของคุณอะนะคะเป็นพลังงานความสัมพันธ์แบบไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่น่าจะเชื่อว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เคยร่วมงานกันและก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะนี่แหละดีเลยนะทีนี้เราจะได้ดู action ของเขานะที่มีต่อคุณวันนี้นะคะเขาบอกว่าคนนี้ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะขอบคุณมากๆเลยนะชาวธาตุดินที่มา เข้ามาติดตามหมอแจนนะคะเราดูวันนี้นะวันที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้แหละแต่ส่วนใหญ่พลังงานไพ่ถ้ามันเป็นแบบว่าการตัดสินใจภาพใหญ่ในชีวิตหรืออะไรถ้าไพ่ออกหมอก็จะบอกให้ฟังนะคะมันก็คงจะไม่ใช่วันนี้ถูกไหมคะนึกออกไหมคือวันนี้คนคนนี้เขารอคอยคุณ นะคะปกติเคยร่วมงานกันนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เดินทางไปทำงานร่วมเขาหรือเขาร่วมงานกับคุณวันนี้เขาตั้งตารอคอยคุณเลยอะนะคะ รอคอยคุณว่าเมื่อไรคุณจะมาตรงนี้นะคะอยากพบหน้าคุณอยากเจอหน้าคุณเขาจะพูดจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาอยากเจอหน้าคุณวันนี้ สมมุติว่าถ้าทำงานร่วมกันทุกวันนะวันนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบางคนนะคุณอาจจะไม่ได้มาทำงานวันนี้นะคะเขาก็เลยมองดูว่าเอ๊ะคุณหายไปไหนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะรอคอยที่จะได้เจอคุณนะคะ เขาบอกว่านะทีนี้เรามาดูว่า action ของเขาเขาจะทำอะไร วันนี้มันมีพลังงานของคนที่แอบมาสืบมาส่องนะสมมุติว่าอยู่ไกลไม่ได้คุยคนเก่าคนที่หายไป เขาส่องคุณนะวันนี้นะคะคนคนนี้เขาเข้ามาส่องคุณทางโซเชียลออนไลน์นะส่องแล้วก็คิดพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง ชาวธาตุดินคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ใครบางคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ คนที่อยู่นักพจน์นะคะนักพจน์นักบวชครูอาจารย์แล้วก็ทำงานที่อยู่ในวง สังคมที่มียูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบนะคะแล้วก็ เขาจะต้องนะคะแคร์สังคมรอบข้าง นะคะความสัมพันธ์นี้มีผู้คนจับตามองดูอยู่ แต่วันนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะเพื่อนๆ <laughs> คือไพ่อะไม่ได้ตอบการ action เท่าไหร่หรอกแต่ไพ่อยากจะพูดเหมือนว่าเขาตัดสินใจแล้วหรือใคร่ครวญไตร่ตรองในความสัมพันธ์นี้นะคะว่า ถ้าเจอหน้ากันเนี่ยเขาจะต้องพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ พลังงานไพ่บอกว่าเขายังรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนของเขาเป็นเนื้อคู่เขานะ เขาชัดเจนกับความรู้สึกแหละ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร no contact นะเขาจะทำงานในความสัมพันธ์ถ้าเขาเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ร่วมงานแต่ยังไม่ได้ชัดเจนหรือยังไม่ได้คบหาแบบจริงๆจังๆไม่ได้เปิดเผยแต่มีการแอบชอบกันอยู่นะง่ายๆแหละมีการแอบชอบอ่ะเขาแอบชอบคุณหรือแอบความรู้สึกไม่แสดงออกหรือความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่ได้บอกกันว่ารักกันแต่ตอนนี้อยู่ไกลกันอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยแบบว่า ยังแบบไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารมากอะนะคะไม่ได้แสดงออกความรักความรู้สึกอะธาตุดินวันนี้สิ่งที่นะเขาบอกว่าตัวเขาอะ จะไม่สนใจแล้วนะมันเป็นความรู้สึกมากกว่าเพราะว่าตอนวันนี้ถ้าถามว่าเขา action ไหมหมอว่าเขาแค่แอบส่องคุณ นะถ้าความสัมพันธ์ที่แบบไม่เจอกันหรือเพื่อนร่วมงานที่แบบว่ากำลังจะ จีบกำลังจะ คิดไต่ตองอะไรแบบนี้มันเป็นไพ่ของการคิดใคร่ครวญและไต่ตองแล้วแอบส่องทางโซเชียลแอบรอคอยที่จะเจออะไรประมาณนี้คล้ายๆแบบนี้มากกว่านะ เขาบอกว่าเขาอะนะ จะไม่แบบว่ายึดหรือความเชื่อเก่าๆของเขาไว้เหมือนว่าโอเคเขาจะไม่แคร์สังคมรอบข้างและสมมุติว่าถ้าคุณกับเขาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่สนใจผู้คนอื่นว่าจะตัดสินใจมองมาที่ความสัมพันธ์นี้แบบไหนโอเคเข้าใจไหมเหมือนว่าเขาจะแคร์ตัวเขาเองกับแคร์คุณมากกว่าอะไรแบบนี้นะถ้าเจอหน้ากันน่ะ จะไม่สนใจแล้วว่าใครจะ gossip ใครจะนินทาแสดงว่าคนนี้จะต้องเป็น คนของคุณหรือตัวคุณน่ะจะต้องมีเขาเรียกว่า มีตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะที่ทรงคุณวุฒิอะไรแบบนี้นะคะ ที่ทรงคุณวุฒิที่ผู้อื่นน่ะจับตามองดูอยู่หรือมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะมีความเป็นวุฒิมีความเป็นผู้นำหรือคนอื่นเคารพเชื่อถือศรัทธาอะไรประมาณนี้มันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาอะจะปล่อยตัวเองเป็นอิสระไม่อยู่ใต้อำนาจสายตาของคนอื่นหรืออะไรแบบนี้เขาจะไม่สนใจนะเขาและอีก energy หนึ่งนะคะถ้าเจอหน้ากันก็คือ เขาจะคุยอ่ะเขาจะเป็นคน action เขาจะพุ่งคุยเลยนะเขาจะทักคุณก่อนเขาจะคุยเลยเขาจะเรียกคุณเลยและเขาก็จะไม่แอบซ่อนความรู้สึกแหละ อย่างเช่นสมมุติว่าเมื่อก่อนเขาจะทำแบบวางมาดหรือเก๊กหรืออะไรแบบนี้นะชาวธาตุดินเหมือนว่า ทำเหมือนทักทายปกติเหมือนคนร่วมงานหรือเหมือนลูกน้องหรือเหมือนลูกศิษย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเหมือนคนที่รู้จักปกตินะเขาก็จะไม่แสดงปฏิกิริยาว่าโอเคนะชอบคุณรักคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นะ สิ่งที่จะเจอต่อจากนี้นะไม่รู้อ่ะคุณได้เจอเขาวันนี้หรือเปล่าหมอไม่รู้นะแต่พลังงานของไพ่น่าจะไม่รู้ว่าเจอวันไหนถ้าเจอหน้า เขาจะไม่ปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกแหละเขาจะแสดงออกความรู้สึกเลย นะคะจริงๆเพราะว่าคนนี้เขาตัดสินใจแล้ว ว่าจะคบคุณหรือจะคุยกับคุณนะคะที่ มันเป็นพลังงานที่ยาวนานอะว่าอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แบบให้คุณอะเป็นคนในครอบครัวของเขาเลย เขาต้องการพลังงานจากคุณนะคนเนี้ย นะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่า โลกไม่เป็นใจอะจะบอกว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด ตอนนี้อยู่ห่างไกลกันและก็หงุดหงิดกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้แสดงว่าคนนี้จะต้องมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ครอบไว้นะชาวธาตุดิน เขาบอกว่า energy เนี้ยนะเขารู้สึกว่า คนที่เขาอะตัดสินใจนะชัดเจนกับตัวเองแล้วนะว่าถ้าเจอหน้าเขาจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยกับคุณเนี่ยเพราะคุณอะเป็นคนนั้นอะที่เขาอะ อยากให้เป็นคนในครอบครัวนะ เขารอคอยเพราะมันเป็นไพ่การรอคอยเพื่อนๆเขาไม่อยากปิดบังซ่อนเร้นและอีกอย่างวันนี้ความรู้สึกของเขาก็คือเขาโกรธตัวเองที่ตอนนั้นน่ะปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึก ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเวลาที่ดีที่รอคอยจะมาถึงนะหมอไม่รู้ว่าคุณจะเจอหน้าเขาตอนไหนนะชาวธาตุดินคุณนึกออกไหมเพราะว่าอันนี้คือ action เขาถัดไปวันนี้ก็หมายถึงวันที่คุณเจอหน้าเขานะเพื่อนๆถ้าวันนี้คุณเจอหน้าเขาเขาจะทำสิ่งนี้ที่หมอบอกอะ เพราะเนี่ย good time มันขึ้นว่า good time แล้วอะนะคะนึกออกไหมคือโอเคเขามีความคิดปรับเปลี่ยนใหม่ว่าเขาไม่แคร์ใครทั้งหมดอะ เวลาที่ดีและที่เขาตัดสินใจใคร่ครวญแสดงว่าณตอนนี้คุณกับเขาห่างกันไปไม่ได้เจอหน้าไพ่วันนี้มันขึ้นว่าทำงานร่วมกันไม่ได้เจอหน้าและเขายังไม่ได้ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์เขายังไม่ได้บอกรักคุณนะ มีการคุยกันนิดหน่อยแหละมีการแอบมองๆดูอยู่แต่เมื่อก่อนเขาอาจจะ กลัวภาพลักษณ์ไงนึกออกไหมภาพลักษณ์ของเขาแล้วก็มีความไม่มั่นใจแต่ตอนนี้เขาตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าเขาจะพูดเวลาที่ดีแหละ เหมือนว่า เขาจะมีแฟน เอาง่ายๆเขาจะเอาคุณเป็นแฟนเขาจะบอกความรู้สึกและตอนนี้เขาบอกว่ามันเหมือนมีเรื่องที่เขาทำอะไรช้าไปและเขาอยากให้คุณให้อภัยอ่ะมันเป็นไพ่แบบ ให้อภัยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้อภัยเขา เขากำลังอธิษฐานว่าอยากให้คุณอ่ะกลับมาทำงานตรงนี้กลับมาเจอเขาหรือเขามาเจอคุณอ่ะอย่างง่ายๆสมมุติว่าถ้าคุณได้ไปเรียนสถานที่ใดสถานที่หนึ่งใช่ไหมคนคนนี้เฝ้ารอคอยที่จะเจอคุณถ้าเป็นพลังงานที่เป็นเพื่อนเรียนร่วมคลาสร่วมชั้นน่ะสมมติ อาทิตย์นี้คุณไม่มาเรียนแล้วอาทิตย์หน้าเขาก็รอคอยที่จะเจอคุณอะไรแบบนี้มันเป็น energy แบบนี้นะ เหมือนมีการอธิษฐานว่า ขอให้ความสัมพันธ์นี้ได้ return มา เขากำลังขอโอกาสอะนะเพราะว่าคนนี้ตัดสินใจแล้วว่าถ้าเจอหน้ากันเขาจะทำสิ่งนี้นะเพื่อนๆการ action ของเขาน่าจะไม่ได้เกิดวันนี้แต่วันนี้ที่เขา action ก็คือเขาแอบดูคุณอยู่นั่นแหละ นะแอบส่องโซเชียลออนไลน์ถ้าเขาทำได้นะแอบดูคุณอยู่ตลอดเวลาแอบดูว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่คุณจะมาอะไรแบบนี้นะเขาส่องอยู่ตลอดเวลา ในการส่องนี้ก็ใครควรตัดสินใจด้วยนะมันเหมือนว่าความคิดที่วางแผนว่าถ้าเจอหน้าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นแบบเป็นหลักการนะเป็นการวางแผนที่แบบซีเรียสนะซีเรียสจริงจังนะคะเขาอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเร็วๆไม่รู้ว่าเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะเขาจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะหมอไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรนะคะเพื่อนๆนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิข้อความ <laughs> วันนี้ชัดเจนเลยว่า ร่วมงานร่วมเรียนนะคะแล้วก็เคยเจอตัวกันเป็นๆแล้วแต่ <laughs> นะรักษาภาพลักษณ์รักษาฟอร์มนะคะส่วนแคร์คนอื่นอ่ะแคร์คนสายตาคนอื่นที่จะมองมาที่เขาและมองมาที่คุณถ้าเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งเอานี้แล้วกันถ้าวันนี้ยังไม่ได้เจอเขานะเอามาดูข้อความก่อนนะข้อความรักที่หมอแจนทำไว้100ข้อความรักที่คนคนนี้อยากจะพัฒนาโวหารบอกคุณนะ หมอบอกเลยถ้าคนคนนี้ถ้าเขาพูดเอ่ยปากชัดเจนว่าคบหรือคุยกับคุณนะคือเป็นการตัดสินใจที่จริงๆซีเรียสอะอนาคตน่าจะแบบคบกันยาวอะนะ คบกันยาวไกลอะเพราะคนนี้แบบ ไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่า ไม่ได้คิดอะนะเขาวางแผนการเขาคิดนะคะเพราะสงสัยคุณก็น่าจะเป็นคนที่ดูดีและโดดเด่นด้วยคือเหมือนว่าถ้าคุณสองคนคบกันอะมีเรื่องสะเทือนวงการอะเอาง่ายๆอะนะคะนึกออกปะ เหมือนว่า gossip ต้องขึ้นน่ะgossip ต้องขึ้นในมหาลัยนี้หรือ gossip ต้องขึ้นที่ทำงานนี้อะไรแบบเนี้ยวงสังคมอ่ะในกลุ่มของคุณอ่ะนะคะต้องแบบว่าจับตาดูไง จับตาดูพระเอกนางเอกคู่นี้นะชาวธาตุดินทีนี้มาดูซิความรู้สึกของเขาที่ส่งมาถึงคุณนะ เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืม เขารู้สึกเจ็บปวดอะแสดงว่า คุณอาจจะปฏิเสธเขาไปแล้วหรือเปล่าก็ได้หรือคุณไม่อยากส่งข้อความหรือไม่อยากคุยหรือเชิดใส่เขาก็ได้นะ ยังคิดถึงเสมอเสมอ คิดถึงเธอทุกวันมันเป็น energy ไพ่การรอคอยแสดงว่า คนนี้รอคอยคุณนานแล้วนะในความรู้สึกของเขานะหมอว่าคุณน่าจะไม่เจอเขา หลายเดือนและเป็นเดือนขึ้นอะหลายเดือนด้วยบางทีนะเป็นการรอคอยแบบนานนะรอคอยที่จะเจอคุณอะเจอหน้าคุณอะนานนานแล้วเพราะมันเป็นไพ่ของความนาน กาลครั้งหนึ่งของความทรงจำยังไม่เคยลืมเลือนแปลว่าตอนที่เขาเจอคุณหรือร่วมชั้นเรียนหรืออยู่ในคลาสเดียวกันน่ะนะเขามีความทรงจำที่มีความสุขกับคุณนะมี energy บอกว่าพี่จะพิสูจน์ไหมว่าไม่ได้รักผมนะอันนี้มันเป็นคำพูดของ คุณผู้หญิงที่เป็นชาวธาตุดินวันนี้นะคะคุณมีวัยที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขา นะแอบชอบกันนะบางทีคุณอาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเขาอาจจะมีวัยวุฒิคุณวุฒิที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะหมอไม่รู้ว่าให้คุณไปปรับ นะคะกับสถานการณ์จริงของคุณเองแล้วกันนะเพื่อนๆมันมีคำนี้ออกมาแปลว่า คุณผู้หญิงนะคนที่อายุน้อยกว่าคิดถึงคุณนะคะเอาง่ายๆแหละ ผมไม่ได้เด็กเหมือนเมื่อวานแล้วนะ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะแสดงว่าบางทีคุณอาจจะคิดว่าฉันไม่อยากจะซีเรียสจริงจังอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณอายุน้อยนะคุณผู้หญิงคุณอาจจะคิดอย่างนี้และตัวเขาก็เลยพูดว่านะเขาอะเป็นผู้ใหญ่พอที่จะตัดสินใจจะทำอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์ไม่ได้แคร์ใครว่าจะ สมมุติว่าถ้าคุณอาจจะซีเรียสไงว่าคุณอายุมากกว่าและเขาคนนี้อายุน้อยกว่าถูกไหมคะและทำงานร่วมงานหรือร่วมชั้นเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่บางทีคุณอาจจะมองภาพลักษณ์ไงคะว่ากลัวคุณคนจะนินทาหรือกลัวว่าเขาอ่ะจะอายคนอื่นไหมที่คบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่อายุน้อยกว่าคุณผู้หญิงนะชาวธาตุดินและเขาบอกว่าเขาอ่ะมีวุฒิภาวะพอเนี่ยเขาจะตัดสินใจเองว่าจะคบคุณหรือไม่คบ เขาจะไม่แคร์สังคมรอบข้างแล้วก็อาจจะบอกว่าไม่อยากให้คุณแคร์นึกออกไหมคะว่าไม่ต้องสนใจคนอื่นเนี่ยเป็นการใคร่ครวญและไตร่ตรองนะอาจจะพูดสิ่งนี้ก็ได้นะเวลาเจอหน้ากันนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เรามาดูอีกนะคะคิดถึงคืนที่มีแต่เราสองคน บางความสัมพันธ์ก็ถ้าคุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วนะคะแล้วก็อาจจะได้แยกกันหรือห่างกันยังไม่ได้เจอกันแต่อาจจะติดต่อสื่อสารก็ได้หรือไม่ติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะอันนี้แปลว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะ ช่วยโทรกลับหน่อย เขาก็รอข้อความจากคุณ หรือบางทีเขาโทรหาคุณแล้วหรือส่งข้อความหาหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีคุณอาจจะยุ่งหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ฉันแกล้งมองไปรอบๆแต่จริงๆฉันมองคุณนี่เห็นไหมคะแสดงว่าเคยเจอกันในวงสังคมไม่ว่าร่วมงานร่วมเรียนร่วมคลาสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขารอคอยคุณทุกวันเลยเนี่ยนะเขามองหาอยู่ตลอด นะคะ เอาไปปรับนะให้ตรงกับคุณนะข้อความนะคะเพื่อนๆถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆแต่จะกุมหัวใจของฉันตลอดไปนะคะ อันนี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคนะคะ ที่ฉันรู้ว่ารักคืออะไรก็เพราะเธอนะอันนี้ได้ทุกสถานะนะทั้งคนผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายอายุน้อยหรือความสัมพันธ์ที่ ต่างมีความต่างต่างวัยวุฒิคุณวุฒิหรือวงสังคมที่จับตามอง ในวงสังคมของคุณน่ะนะคะเพราะว่าคนนี้รู้สึกว่าที่ไม่แสดงออกอ่ะเขารักคุณอ่ะมันเป็นการที่รู้ใจตัวเองอ่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นความชัดเจนนะจัสติสคือการตัดสินใจชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองว่าเขารักคุณจริงๆไม่ใช่เพราะใกล้ชิดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะฉันขอโทษนะ อันนี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าขอโทษนะที่ไม่ได้แสดงออกความรู้สึกขอโทษนะที่แคร์คนอื่นหรือแคร์ตำแหน่งหน้าที่การงานของฉันหรือขอโทษนะที่ตอนนี้ยังไปหาไม่ได้หรือขอโทษนะที่ตอบช้าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ คิดถึงคำนั้นที่พูดแต่ในใจ นะทุกครั้งที่ข้อความเข้าฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธอ ใบนี้นะคะ100ใบนะใบนี้นะเมื่อกี้หมอแจนอัดคลิปของชาวธาตุไฟใช่ไหมคะ ชาวธาตุดินบางคนคุณอาจจะไปคุยกับชาวธาตุไฟก็ได้นะหรือคนของคุณเป็น energy ชาวธาตุไฟหมอไม่รู้นะเพราะเราจะไม่ได้เปิดราศีเพราะส่วนใหญ่ราศีมันอาจจะไม่มีผลราศีกับลัคนาอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเวลาที่เราเช็คพลังงานบ่อยๆอ่ะเราจะต้องดูดาวจันทร์และดาวศุกร์เพราะมันเป็นความรู้สึกของเขาในความรักความสัมพันธ์นะเพื่อนๆถ้าคุณรู้คุณก็ดูด้วยนะคะนึกออกไหม นะ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาใหม่นะชาวธาตุดินหมอจันขอบอกนิดนึง รายละเอียดของธาตุอ่ะอยู่ในใต้ description box นะหรือหมอแจนปักหมุดไว้เพื่อนๆก็ไปดูตรงนั้นแล้วกันแต่ถ้าคุณยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วมันตรงคุณก็ไปดูนะคะเพราะส่วนใหญ่หมอแจนจะให้แนะนำให้ดูถ้า แบบโหราศาสตร์ไทยก็ได้แล้วคุณก็ดูแบบตะวันตกเพราะหมอแจนยึดเป็นแบบตะวันตกนะคะถ้าคุณไม่รู้วันที่เกิดให้ยึดเดือนเกิดถ้าเราทราบนะคะเพราะบางคนแบบ คุณแม่ไม่ทราบว่าเกิดวันไหนแล้วเราก็รู้ว่าเดือนพฤษภาหรือเดือนมิถุนาเราก็ดูเดือนเกิดเป็นหลักนะคะพฤษภาก็คือธาตุดินนี่แหละถ้ามิถุนาเราก็ไปดูธาตุลมนะคะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาจากไพ่ทาโร่หน่อย วันนี้นะเพื่อนๆ มันเป็น energy ที่ถ้าเจอหน้าเขาจะทำงานในความสัมพันธ์ไม่ว่าเขาจะคุณและเขาจะแวดล้อมด้วยใครอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องพูด นะเพราะเขารู้สึกรักคุณอยากเจอหน้าคุณมากๆแล้วก็ไม่อยาก เป็นแบบนี้ไม่อยากเป็นเพื่อนไม่อยากให้ใครมา ไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดว่าเขาไม่ได้สนใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาพิจารณาและใคร่ครวญตัดสินใจแล้วนะ ว่าคุณอะเป็นคู่ของเขานะเพราะไพ่มันตอบเหมือนว่าเป็นเนื้อคู่ความชัดเจนที่เขา คุณเป็นคนที่เขารักอะ ในระยะที่แบบถ้าเริ่มต้นความสัมพันธ์จริงจังชัดเจนหรือเรียนรู้กันไปศึกษาดูใจกันไปนะเขาซีเรียสในความสัมพันธ์นะคะเพราะคนนี้กว่าจะทำงานในความสัมพันธ์โคตรนานความรู้สึกของเขาวันนี้นะเพื่อนๆบอกเลยนะ Devil อ่ะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะ รอคอยด้วยแบบความทรมานคิดถึงรักเสน่หาถ้าคนเคยมี something wrong แล้วคือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วเนี่ย เขาอยากจะมาหาคุณด่วนๆเลยเนี่ยตอนนี้ Devil อ่ะมันเป็นไพ่ที่แบบ ไม่เป็นสุขอ่ะกระวนกระวายกระสับกระส่ายอึดอัดอยากบอกรักอยากบอกคิดถึงโหยหาอยากเจอหน้าอยากกอดอะไรแบบนี้อยากสัมผัสน่ะ นะ Devil อ่ะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แหละต้องเป็นคำนี้แล้วแหละเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ออกจากใจไม่ได้จะบอกว่าคิดถึงคุณตลอด24ชั่วโมงก็ใช่แต่เวลาที่เขาทำงานแล้วเขาก็มองเฝ้าหามองดูคุณไงแล้วก็เวลาที่ว่างเว้นจากคนอื่นเขาก็นึกถึงคุณหรือคิดถึงคุณมากๆนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดอ่ะไม่ได้เจอคุณอ่ะ ต่อมานะเขาบอกว่าณสถานการณ์ตอนนี้ จะบอกว่าสถานการณ์นะไม่เป็นใจเลยหรือว่าจะบอกว่าสวรรค์ไม่เป็นใจหรือเวลาไม่เป็นใจหรือทำไมเขายังเจอคุณช้าเนี่ยแบบมันอะไรช้าไปหมดอะเวลามันก็ช้าสมมติเวลามี24ชั่วโมงเขารู้สึกว่าการรอคอยครั้งเนี้ยมันเหมือนว่าแต่ละวันผ่านไปเหมือน48ชั่วโมงคุณเก็ตไหม คือแบบเขารอแบบรอรอนานมากอะ รอด้วยแบบใจจะขาดอะอย่างเช่นสมมุติถ้าคนต่างชาติคนไหนที่จะมาหาคุณสมมติเขาบุ๊กแล้ว มันเหมือนมีการหมอรู้สึกแบบนี้นะมันเหมือนว่า พาสปอร์ต เนี่ยเอกสาร อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นชาวต่างชาติที่คนละศาสนาภาษานะเป็นต่างชาติเขารอ คือเหมือนยังไม่ถึงเวลาสักทีหรือว่าถ้าคุณกับเขาจะได้ร่วมงานหรือสมมุติว่าอาทิตย์นี้ไม่มีเรียนอาทิตย์หน้ามีอย่างเงี้ยเขาก็รอแบบเนี้ยเหมือนแบบเฮ้ยมันช้านะอะไรคล้ายๆทำนองนี้สไตล์นี้ในความรู้สึกนะเพื่อนๆนะคะและเขาบอกว่าเนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปหาคุณนะ เขาจะ action รอคอยเดินทางไปหาคุณบางคนนะคะมีพลังงานราศีกรกฎ ชาวธาตุดินคุณอาจจะไปคบคนที่เป็นกรกฎ แล้วก็ มังกรหรือเครื่องแบบนี้อาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบหรือคนที่ทำงานเดินทางบ่อยๆอ่ะนึกออกไหมคะทหารตำรวจวิศวกรได้ นะเขาบอกว่าโอ๊ยเบื่อจังเลยสถานการณ์นี้นะคะที่อยู่ไกลกันอะไรแบบนี้นะเขาแบบรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกไม่มีความสุขเลยใช้ได้ทุกพลังงาน energy เลยนะคะไม่มีความสุขก็คือ1ไม่ได้เจอคุณ2ไม่ได้เรียนใกล้กัน3เขายังเดินทางมาไม่ได้เนี่ยเขาไม่มีความสุขเลย นะคะตอนนี้แบบความรู้สึกเขาอะ เขาบอกว่าตอนนี้นะมีคนที่ใครบางคนที่งอนเขาอะเขาบอกว่าลดกำแพงลงอะไรประมาณนี้นะคะลดกำแพงลง เขามองตัวคุณอยู่ในอนาคตแล้วนะ เขาคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่เขาบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยบางคนคุณกำลังรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความชัดเจนเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกไหม ไม่ใช่นะเขาบอกว่าเขาอะจะไม่ได้มองดูคุณแล้วไม่ได้แอบดูคุณแล้วไม่ได้แอบรู้สึกแล้วเขาจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่จริงจังเลย เขาจะทำงานในความสัมพันธ์เองนะคนเนี้ย เดี๋ยวเขาจะเป็นคนพยายามเอง เขาบอกว่าตอนนี้เขาเสียใจที่เขายังทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวคนคนนี้จะ action นะ เขาบอกว่าการตัดสินใจใคร่ครวญหรือไตร่ตรองชาวธาตุดินมีพลังงานราศีกันราศีมังกรและก็ราศีพฤษภนะคะเขาบอกว่า เขาตัดสินใจที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้และคบหาดูใจนะไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมงานไม่ได้เป็นเจ้านายไม่ได้เป็นลูกน้องหรืออะไรแล้วนะความสัมพันธ์นี้คือมีความมุ่งมั่นที่จะไปในอนาคตเลยวันนี้สิ่งที่ไพ่บอกอ่ะเขาไม่เอาแบบเล่นๆแล้วนะคือเหมือนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ที่จะ action อ่ะคือเราจะเรียนรู้กันไปแบบเขาคิดจริงจังแล้วนะเขาไม่ได้อยากอยู่โสดแล้วก็ไม่ได้อยากให้คุณอยู่สวยโสดแบบดูหลั่นล้าอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากจริงจังแล้วอ่ะอยากจริงจังเป็นการตัดสินใจที่ใคร่ครวญและไตร่ตรองแล้วนะให้คุณไปปรับเองแล้วกันว่าถ้าเขาได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เขาจะทำประมาณนี้แหละ แสดงว่าถ้าใครรอคอยชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาหาคุณนะหมอเชื่อว่าคนนี้อยากแต่งงานกับคุณเลยเพราะมันเป็นไพ่เหมือนเนื้อคู่การตัดสินใจจริงจังชัดเจนจดทะเบียนสมรสหรือ คำตอบที่ชัดเจนในความสัมพันธ์แต่ถ้าสมมุติว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถบอกใครได้มันก็จะคงอยู่แบบนั้นนะเพราะว่าสังคมหรือหน้าที่การงานอะในตำแหน่งของเขาอะ แต่มีความชัดเจนกับคุณเอาง่ายๆนะสิ่งเนี้ยนะคะเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้นะชาวธาตุดินนะคะราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ